ขี้เกียจฟาร์มกันใช่ไหมล่ะ งั้นต้องร้านนี้เลย ร้าน King Noob Shop บริการรับฟาร์ม map All Star ไม่ว่าจะเป็นการผ่าน story ผ่าน trial จะมีรับฟาร์มแบบ Anime Fighter Simulator ไม่ว่าจะเป็นการฟาร์มเงิน หรือบริการรับแบกดัน ราคาถูกบริการเร็ว แถมยังปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยจ้า ครับตอนนี้เราอยู่กับ เอ่อหน้าโทรศัพท์ของพี่เองนะครับเอ่ออาจจะไม่เหมือนโทรศัพท์นะครับ เพราะว่ามาจาก Nox Player นะครับนี่โปรแกรม Nox นะครับ อันนี้เขาไม่ได้เป็นโฆษณานะครับ แต่ว่าพี่จะมาสอน เอ เอฟ เค Roblox ในโทรศัพท์นะครับอ่ะว่าทำยังไงนะครับ ควรใช้แอปไหนนะครับ อย่างแรกนะครับ ให้เราเข้ามาในหน้า Google Play นะครับ Play Store เนี่ยแล้วก็มาหาอันนี้เลยนะครับ เป็นแอปนี่นะครับ พิมพ์นี่เลยนะครับ Auto Click นะครับนี่เลย จะมี สองแอปที่พี่แนะนำนะครับ ก็คือ จะเป็นแอปนี้นะครับ Auto Click Automatic Tap อันนี้ หนึ่ง อันนะครับ แล้วก็ จะเป็นอันนี้อีก หนึ่ง อันนะครับ Auto Clicker สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ Automatic Tap App for Game นะครับ นี่เลย แอปนี้กับแอปนี้นะครับ ที่แนะนำนะครับสองแอปนี้นะนี่นะครับนี่เลย แล้วก็เดี๋ยวพี่จะมาสอนใช้ทั้งสองตัวนะครับเอ่อตัวเนี้ยพี่แนะนำให้เราเอาไปใช้ในการ เอ เอฟ เค สุ่มตัวนะครับ ข้ามคืนนะ ถ้าใครจะ เอ เอฟ เค โทรศัพท์นะครับนี่เลย โหลดตัวนี้มาเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวพี่สอนนะครับว่าทำยังไงนะครับอ่ะนี่นะครับ ต่อมานะครับเป็นแอป Auto Click อันนี้อันนะครับ อันนี้ก็ดีนะครับ อันนี้ดีนะครับอ่ะ แล้วก็โหลดไปเลยนะครับ โหลดแล้วก็รอติดตั้งนะครับเอ่อ แอปนี้จะเป็นแอปที่สามารถใช้ตั้งแต่ Android เจ็ด ขึ้นไปนะครับ ถ้า Android ไม่ถึง เจ็ดเนี่ยน่าจะใช้ไม่ได้นะครับ มันไม่รองรับนะครับสำหรับโทรศัพท์รุ่นเก่าๆที่ Android ยังไม่ถึง เจ็ด นะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับ พอโหลดไปแล้วก็หน้าตาแอปก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวพี่เข้าให้ดูนะครับ นี่นะครับ ชึบโอเค นี่พอมาถึงหน้านี้นะครับเขาจะมีให้เราไปอนุญาตนะครับ แล้วก็กดตกลงไปนะครับ นี่เห็นไหมมันจะมีให้เรากดอนุญาตอยู่นะครับ อันนี้ก็คือเป็นของสองแอปนะ ถ้าใครเข้าแอปแรกมาก็เปิดของแอปที่สองไปเลยด้วยเลยก็ได้นะครับ เราจะได้ไม่ต้องไปเปิดอีกรอบนึงนะนี่นะครับกดย้อนกลับมาอย่างนี้นะครับ นี่เลย อ่ะมันจะขึ้นมาอย่างนี้แล้วอันนี้คือของอันแรกนะครับ อันนี้เปิดไปอีกอันนึงก็ได้นะครับชึบอ่ะนี่นะครับ อันนี้คือเราเปิดไปก่อนนะครับ อ่ะ เอ่อสำหรับแอปนี้เดี๋ยวนะ อันเนี้ยมันจะเป็นของอีกอันหนึ่งนะครับ ไม่ใช่ของอันที่เราเปิดอันนี้อยู่นะครับอ่ะอันนี้เป็นของอีกอันนึงนะครับ พี่ปิดไปก่อนนะครับ นี่อ่าอันนี้เป็นแอปของตัวสีขาวนะครับ นี่แอปตัวนี้นะ Auto Clicker อันนี้นะครับ ไม่ใช่ของตัวสีน้ำเงินนี่นะครับ พอเราเข้ามาปุ๊บมันจะมีหน้าอย่างนี้นะครับ เอ่อแอปนี้ก็สามารถ เอ เอฟ เค ได้นะครับ แต่พี่ไม่ค่อยแนะนำแอปนี้เท่าไหร่นะครับ ถ้าจะ เอ เอฟ เค ฟาร์มเงินนะ หรือว่าถ้าใครมี Auto Click แล้วต้องการ เอ เอฟ เค โดยที่ไม่ต้องกด Auto กดคลิกรัวๆข้างล่างนะครับในโทรศัพท์เนี่ยมันทำให้กดคลิกรัวๆยากอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าถ้าโทรศัพท์ใครไม่แรงจริงนะครับ จะไม่สามารถทำได้นะครับ นี่เลย อย่างแรกนะครับ ให้เรากดอันแรกนะครับ อันนี้คือพี่จะมาสอน เอ เอฟ เค สุ่มก่อนแล้วกันนะครับ เอ่อส่วน เอ เอฟ เค ตีเนี่ยเดี๋ยวพี่จะสอนอีกอีกทีนึงแล้วกันนะครับอ่ะพี่จะกดอันล่างนี่นะครับ อันนี้คือเป็น เอ เอฟ เค ทั้งได้ทั้งได้ทั้งสุ่มได้ทั้ง เอ เอฟ เค ธรรมดาเลยนะครับ ตรงนี้นะกดให้ทำให้ทำสามารถนี้นะครับนี่มีให้เราบวกนะครับ บวกอย่างนี้ใช่ไหมมันจะเป็นอันขั้นที่หนึ่งนะครับ เราสามารถกดตั้งค่าตรงนี้ได้นะครับ ว่าอันไหนว่าจะให้ทำยังไงกับการ คลิกนะครับว่าตัวไหนเป็นยังไงเนี่ยครับเวลาเราคลิกเข้าไปตรงเนี้ยมันก็จะมีให้เราตั้งเวลานะครับ ว่าเราจะกดกี่นาทีนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค แล้วเดี๋ยวพี่เข้าเกมให้ดูนะครับ เข้าใน Roblox ไปเลยนะครับชึบ นี่นะครับ อันนี้คือพี่ไม่มีโทรศัพท์นะครับ โทรศัพท์พี่มันอัดหน้าจอไม่ได้นะครับ เพราะว่าโทรศัพท์ไม่ค่อยดีนะครับ พี่เดินมาสอนในนี้แล้วกันนะครับ ชึบ รอแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคกำลังโหลดนะครับ ตอนนี้กำลังโหลดนะ โอเค อันนี้เป็น ไอ ดี หลักพี่อยู่นะครับ เดี๋ยวพี่ขอเปลี่ยน ไอ ดี เป็น ไอ ดี รองสักแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค พี่เปลี่ยนมาใน ไอ ดี รองเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้นะกดผิดนะครับ โทษทีนะครับ พี่เปลี่ยนมาเป็น ไอ ดี รองเรียบร้อยแล้วนะครับอ่าวิธีต่อมาก็คือให้เราเข้าเกมที่เราต้องการเลยนะครับ อันนี้นะ ก็คือวันนี้พี่จะมาสอน เอ เอฟ เค Anime Fighter Simulator นะครับ แต่ว่าเรื่อง map อื่นนี้พี่ไม่มั่นใจนะครับ ว่าเรา เอ เอฟ เค ยังไงนะ เพราะว่าไม่รู้ว่าจะ เอ เอฟ เค map อะไรนะครับ นี่แหละ จะเข้าเซิร์ฟนะครับเลือกเซิร์ฟสักเซิร์ฟหนึ่งนะครับ เป็นเซิร์ฟ V ของเราก็ดีนะครับ จะได้ไม่ต้องมีคนมาป่วนนะครับ ตรงนี้นะ นี่นะครับ แล้วก็เข้าไปเลย รอปกติครับ เวลาเข้าก็เข้าปกติเลยครับ แล้วก็ ให้ไปที่ตัวที่เราต้องการจะ เอ เอฟ เค นะครับ เดี๋ยวพี่จะสอน เอ เอฟ เค สุ่มตู้ก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวสอน เอ เอฟ เค การตีมอนอีกทีหนึ่งนะครับ นี่แหละ การ เอ เอฟ เค สุ่มตู้นะครับ เป็นการ เอ เอฟ เค ที่ง่ายมากนะครับ ง่ายสุดๆละพี่ว่าง่ายมากๆนะครับ เพราะว่าเราก็แค่ บวกมาหนึ่งนะครับ ให้มันเป็นหนึ่งอย่างเงี้ย แล้วก็เลื่อนมาตรงแชทนี่ก็ได้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่สอนให้ดูนะ เรารอเข้าเข้าก่อนนะครับเนี่ย ขนาดในคอมพี่ด้วยเข้าด้วยโปรแกรมจะลองยังช้าเลยนะครับ <laughs> อ่ะนี่นะครับ ในโทรศัพท์พี่ก็ตุกมากนะครับ มันเข้ามันมันเข้าเกมก็ได้นะครับ แต่ว่ามันเข้าเกมได้ก็จริงนะครับ แต่ว่ามัน ไม่สามารถอัดคลิปได้นะครับ พี่เลยต้องมาใช้โปรแกรมจำลองนะครับ เป็นเจ้าตัวน็อกนี่นะครับ หรือว่าจะเป็นพวก BlueStacks หรือว่าจะเป็นพวกเอ่อ พี่พี่ไม่ค่อยแน่ใจเรื่องนั่นละ ตัว ที่ทำให้ เอ เอฟ เค ได้นะครับ ไม่ใช่ เอ เอฟ เค สิ เป็นโปรแกรมซิม Emulator ตัวจำลองนะครับ อ่ะนี่นะครับ มันจะได้เกลือแล้วก็กาไปเลยนะครับ ไม่สนใจนะครับ อ่ะสมมติถ้าอันนี้ขอพี่ขอมาสอนสุ่มตู้ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวสอน เอ เอฟ เค อ๋อเดินลำบากเหลือเกิน นี่นะครับ มาถึงในตู้นะครับ ถ้าเราต้องการที่จะ เอ เอฟ เค นะครับ ก็ให้เรากดสุ่ม auto อย่างนี้ไปเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมปิด auto sell เอ้ยเปิด auto sell ด้วยนะครับ ตรงนี้นะ นี่นะครับ อย่าลืมเปิด auto sell นะครับ นี่เปิด auto sell common นะครับ ตรงนี้นะ นี่นะครับ เอ่อถ้าใครจะหาตัวรับนะครับ เซตแบบนี้ตามพี่ได้เลยนะครับ นี่แบบนี้นะ ชึบแบบนี้ได้เลยนะครับ นี่นะครับ ถ้าใครจะหาตัวรับนะครับ ส่วนใครที่จะหาตัวฟาร์มเวลนะครับ ก็เปิดประมาณนี้นะครับ ถ้ามีกระเป๋านะ ถ้ามีกระเป๋าให้เปิดประมาณนี้นะครับ นี่ถ้าจะยอดเวลนะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับ อันนี้พี่ขอจะเปิดปิดไปหมดก่อนแล้วกันนะครับนี่อ่ะพอเราสุ่มอย่างนี้นะครับ ก็ให้เรา เลื่อนไอตัวอันที่หนึ่งเนี่ยมาไว้ด้านซ้ายบนนะครับ ตรงนี้นะ แล้วก็คลิกไปที่หนึ่งทีนะครับ เอานิ้วจิ้มนะครับ ถ้าเป็นโทรศัพท์ก็แตะไปนะครับ แล้วก็ปรับเป็นนาทีตรงนี้นะครับ แล้วก็ใส่ไปสักสิบนาทีก็ได้นะครับ เป็นร้อยนาทีละ นี่ครับแล้วเราก็กดตกลงนะครับ แล้วก็กดเล่นตรงนี้นะครับ นี่เลย ตรงสีฟ้านี่นะครับ เห็นไหม ตัวนี้มันก็จะกดแชทมาให้เรานะครับ คือ มันจะกดแชทให้เรานะเห็นปะทุกๆสิบนาทีมันจะกดหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ใน map เอ่อ Roblox เนี่ยถ้า ถ้าเราไม่กดหรือว่าไม่ทำอะไรเลยในสิบนาทีเนี่ยมันจะทำให้ในยี่สิบนาที ถ้ามันจะทำให้เราหลุดเกมไปเลยนะครับอ่ะนี่นะครับ ต่อมาวิธี เอ เอฟ เค Mon นะครับ เอ่อตัวเนี้ยพี่ไม่ค่อยแนะนำให้เอามา เอ เอฟ เค Mon เท่าไหร่นะครับ เพราะว่า เอ่อเรื่องการคลิกมันเหมือนจะรัวไปนะครับ แล้วก็มันไม่ค่อยเรียงลำดับกันเท่าไหร่นะครับ แล้วก็มันใช้ยากใช้ยากกว่าอีกแอปนะครับ อีกแอปหนึ่งจะเป็นแบบ record ให้เราเลยนะครับ เห็นปะเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ พี่ถึงบอกว่าไม่ค่อยแนะนำนะครับอ่ะนี่นะ แม่งก็วางประมาณนี้นะครับเอ่อเรื่องตั้งเวลามันจะยากนะพี่เลยไม่ค่อยแนะนำนะครับ ไว้แต่หนึ่ง สอง อ่ะนี่นะครับ เดี๋ยวพี่ขอตั้งเวลาใหม่นะครับ เนี่ยเห็นปะพี่ถึงไม่ค่อยแนะนำนะครับแอปนี้มัน เอ เอฟ เค ไม่ได้นะครับ อันนี้คือแอป เอ เอฟ เค สุ่มมากกว่านะครับในนี้นะวิธีปิดก็มากดที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดกากบาทไปเลยนะครับไม่แค่นี้ก็จะปิดไปแล้วนะครับโอเคทีนี้เปิดอีกแอปหนึ่งให้ดูนะครับนี่แอปตัวนี้นะพี่ว่าเป็นแอปที่ดีที่สุดแล้ว เพราะว่า เราสามารถเอาเป็น เอ เอฟ เค สุ่มก็ได้นะอ่ะเราก็แต่พี่แนะนำให้เราใช้สองแอปไปเลยนะครับ ถ้าใคร เอ เอฟ เค สุ่มก็เอาเอาแอปสีขาวไปใช้นะครับอ่ะแต่ถ้าใครจะ เอ เอฟ เค เป็นการฟาร์มมอนก็ตัวนี้นะครับ แนะนำเลยนะครับ นี่เลย พอมาถึงหน้าตรงนี้นะครับ มันจะมีให้ start service นะครับ service service ตรงนี้นะครับ service ไม่ใช่ service นะ service ครับ นี่นะครับมันจะขึ้นเป็นแบบนี้เพราะว่าเพราะว่าพี่กดอนุญาตไปแล้วนะครับ เดี๋ยวถ้าใครยังโหลดแค่แอปเดียวเนี่ย มันก็จะให้เราเข้าไปอนุญาตนะครับ ก็กดอนุญาตปกติกดเปิดไปเลยนะครับ จะมีเด้งให้เราเข้าไปเลยนะเด้งให้ให้เราเข้าไปตั้งค่าเปิดได้เลยนะครับนี่เลย อ่ะอันนี้คือพี่ออกไปแป๊บหนึ่งมันก็เลยหลุดนะครับ อันนี้ของโทรศัพท์ปกติอยู่แล้วนะนี่นะครับ อ่ะเราก็กดเข้าเซิร์ฟปกติครับ แล้วก็เดี๋ยว เอ เอฟ เค ยังไงก็ไม่ยากนะครับ อันนี้ง่ายมากนะครับ พี่ว่าเป็นแอปที่ดีดีดีมากๆนะครับสำหรับแอปนี้นะสามารถเอาเอ่อกด auto click ได้เองนะครับ ในโทรศัพท์นะครับถ้าแต่ต้องโทรศัพท์เป็นต้องโทรศัพท์ต้องเป็นโทรศัพท์โอ้โหพี่พูดอะไรเนี่ย ต้องเป็นโทรศัพท์ที่รุ่นดีๆหน่อยนะครับ ก็จะสามารถกด auto click ได้นะครับ auto click ข้างล่างที่มันให้คลิก damage ครับ แอปนี้จะเป็นแอปเกี่ยวกับการ record ที่เราจิ้มหน้าจอไว้นะครับ เป็นการบันทึกว่าเราทำอะไรไว้กับหน้าจอบ้างนะครับ ก็คือ การกดโจมตีกดเดินอะไรอย่างนี้นะครับ มันก็จะบันทึกไปนะประมาณนี้นะครับ แต่ส่วนมากเหมือนจะเป็นการจิ้มอย่างเดียวนะ แต่ถ้าเดินล่างนี่ไม่มั่นใจนะครับ อ่ะนี่นะครับ พอเราเข้ามาอย่างนี้ก็เหมือนเดิมครับ เดินไปที่บอสนะครับ ถ้าใครไม่มีแม่เหล็กก็เดินมาประมาณหลังบอสตรงนี้นะครับ ข้างๆนี้ก็ได้นะ เงินจะได้เด้งหาใส่เรานะครับ แต่พี่แนะนำข้างหลังบอสนะครับ ตรงนี้นะครับ ประมาณตรงนี้แล้วกันนะครับชุบๆนี่นะครับ อ่ะนี่นะครับพอเราถึงตรงนี้แล้วนะครับ ก็กดตรงนี้นะครับแบบปุ่ม record ไปเลยนะครับ ตรงนี้ชึบ อ่ะไอ้ตรงนี้ไม่ต้องไปสนใจอะไรมันนะครับ รอรอกด no thanks ไปก็ได้นะครับหรือว่าใครจะดูโฆษณาเพื่อที่จะเอาอะไรก็ไม่รู้ก็ได้นะครับ อ่ะนี่นะครับพอเราถึงตรงนี้แล้วก็ให้เรากด record ไปนะครับ ตรงนี้ อันนี้ก็คือเขาถามว่าเราพร้อมที่จะบันทึกหรือยังนะครับ ready to start นะครับ ถ้าใครไม่ต้องการเจอข้อความนี้อีกก็กด never show again เลยนะครับ แล้วก็กด start ไปเลยนะครับ ตรงนี้มันก็จะบันทึกการกดของเราแล้วให้เรากดไปหนึ่ง สอง สามอย่างนี้นะครับ ให้เป็นช่วงสักนิดนะครับ ส่วนใครที่มีโทรศัพท์ดีๆนะครับ เราสามารถคลิกตรงนี้ได้นะครับรัวๆไปเลยนะครับ ตรงเนี้ย นี่นะครับเห็นไหม คลิกไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าโทรศัพท์เราดีนะครับ แต่ถ้าเราไม่แรงเนี่ยมันก็อาจจะมีพลาดกันได้นะครับ จะทำให้ ใช้ได้ไม่เต็มประสิทธิภาพนะครับ แล้วก็ยิ่งเราเปิดไว้นานเนี่ยมันทำให้เครื่องเราค้างแล้วก็ร้อนนะครับ ระวังด้วยนะตรงนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วปุ๊บก็ถ้ามอนตาย สมมุติว่ามอนตายนะครับ ให้เรารอจนมอนเกิดนะครับ ค่อยกดหยุดหยุดบันทึกนะครับรอจนมอนเกิดแล้วค่อยหยุดบันทึกนะครับ แล้วก็กด save ไปเลยนะครับ มาถึงตรงเนี้ยไอ้ save config เนี่ยก็ให้เรากด infinity loop ตรงนี้ไปเลยนะครับ ตรงนี้นะ ไม่ใช่กด save นะครับ กด infinity loop ไปนะครับ นี่นะ นะ ประมาณนี้นะครับ เราก็จะได้วิธีเรื่องไอ้นั่นไปแล้ว เรื่องการกดอะไรเห็นไหมเนี่ยมันจะกดให้เราเองนะครับ พี่จะหยุดไปก่อนนะครับ หยุดตรงนี้นะ ไม่ก็กดตรงนี้ไม่ได้นะครับ นี่นะครับ เห็นไหม ปุ๊บ อ่ะ พอถึงตรงนี้ปุ๊บ พอเรากดเล่นปุ๊บนะครับ มันก็จะมีให้เราเลือกนะครับ ว่าเราจะเล่นตัวไหนนะ เราก็กดกด replay ไปเลยนะครับ ตรงนี้นะ ชึบ อ่ะ นี่ครับ เห็นไหมมันก็จะกดให้เราปกติเลยนะครับ ก็จะมีคลิกให้เรานะครับ อ่ะ นี่นี่เห็นไหม คลิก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  damage ก็เด้งนะครับ damage คลิกก็เด้งนะครับ อ่ะ อย่างที่พี่บอกนะครับ ถ้าโทรศัพท์ดีๆหน่อยก็จะสามารถกดได้รัวๆไปเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับวิธี เอ เอฟ เค นะครับ สั้นๆง่ายๆนะครับ คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ไม่ได้มีอะไรเยอะนะครับ นี่นะครับ เห็นมีคนหลายๆคนมาขอกันนะครับว่าพี่สอน เอ เอฟ เค ในโทรศัพท์หน่อยนะครับ ก็พี่ไม่มีโทรศัพท์มาให้อัดเนาะ แต่ว่า แทนด้วยการใช้น็อกแล้วแล้วกันนะครับ นี่น็อกน็อกตัวจำลองนะครับ ส่วนใคร ที่อยาก เอ เอฟ เค ในคอมเนี่ยก็ทำอย่างนี้ก็ได้นะครับ เราก็สามารถพับจอพับจอไปได้นะ พับหน้าของเจ้าน็อกไปได้นะ ถ้าใครคอมแรงนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยก็ดีนะครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ